สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูเครื่องลูกค้าหน่อยนะครับ ตัวนี้ของเดิมมันเป็น 95 ใช่ไหมพี่ที่เมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้พี่มาจากไหนนะ
ใช่อะ
อุทัยก็อันนี้ทำจากผมไปประมาณกี่ปีแล้วนะพี่
2 ปีได้เลย
2 ปีได้เลยยังไม่เคยเป็นไรเลย
ไม่เคยเป็นไรเลย
นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือจะมาใส่แคม แล้วตอนนี้ลูกปืนมันดังด้วยใช่ไหม เดี๋ยวก็จะดูที่ว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองดิ แม่ถือว่าใช้เหนียวนะใช้บ่อยไหมเครื่องพี่
โคตรอะ
โหดอีก เอา เอาเนี่ยเสียงว่าลูกปืนมันดังนะครับเนี่ย โอ้ยังหอบอยู่เลยเนี่ย โอ้น้ำมันขาวไหลเลย นะครับโอ้โหเสียงเอาเรื่องกันเหมือนกันเนี่ย ก็โอเคนะครับเดี๋ยวรื้อเลยก็เดี๋ยว จะดูตัวชุดวาล์วด้วยนะครับพอดีมันนานแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันไม่ดีก็จะเปลี่ยนใบวาล์วไปนะครับ ก็เดี๋ยวดูปืนนะครับแต่มันมีควันขาวไหลตลอดเลยเมื่อก่อนเป็นไหมหรือเพิ่งเป็นหลังๆเนี่ย
ไม่มันควันขาวที่มันจะเป็นช่วงอย่างเงี้ย
แรกๆหาย
ถ้าใช้ไปสักแป๊บนึงอะให้มันร้อนแล้วหายเลย
อ๋อ
จะเป็นช่วงเสร็จใหม่
เดี๋ยวต้องถอดปลอกลูกแหวนมาดูนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับผมโอเคนะครับ <coughs> อะไรเนี่ย
บอกไม่ต้องพูดถามอย่างเดียวเลย
เอา มึงไงมาร์คเอาถอด นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนลูกปืนหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ลูกสูบหลบวาล์ว นี่นะครับ อันนี้หลุม5นะครับ ลึก4 มิลนะครับ แล้วก็บอกไทยเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ก็ตอนนี้แคมนะครับ พอ ตอนนี้เป็นแคมหลบวาล์วนะครับไหนมาลองดูดิ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ริม
ยิ้มยาวเลย
ไม่เป็นไรใส่ไปไว้นานนะ มันเป็นริมรุ่นใหม่รุ่นเก่า นะครับก็สำหรับวาล์วนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นวาล์วแท้นะครับเพราะว่า รถตรงนี้นี่ รอบมันจะเยอะกว่าเก่านะครับวันนี้ อาจจะทำให้ขาดได้แล้วมันจะร้อนกว่าเดิมด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวาล์วแท้เลย ตัวถึง300 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแต่งฝาแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้วาล์วนะครับใส่เรียบร้อยบดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้บ่ายังดีนะยังไม่จมเลยนะครับนี่ อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สปริงวาล์วขดใหญ่นะครับแล้วก็ ฝารีเทนเนอร์นะครับเปลี่ยนใหม่อันนี้ของเดิมนะครับแล้วก็ประกับวาล์วหรือเกือกม้านะครับที่เรียกกันนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ลองเอาไปใส่ดูแล้วนะครับมัน เหมือนมันไม่ค่อยสนิทนะครับเพราะว่า มันเป็นของเทียมนะครับถ้าเกิดว่ามาใส่กับวาล์วเท มันเหมือนจ้าอ้าหน่อยๆนะครับก็เปลี่ยนเลยดีกว่าอันตรายนะครับ ถ้าหลุดขึ้นมาไม่คุ้มนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับลูกสูบ หลบวาล์วเรียบร้อยนะครับขึ้นสุดพอดี ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นะครับก็ <coughs> แคมนะครับตัวนี้ผมจะไม่ได้ทำเบี้ยวนะครับก็จะบิดองศาที่แคมเลยนะครับแล้วก็ให้เดิน จาก mark ไปเพี้ยนไป2ฟันนะครับ เดี๋ยวผมจะแต้มมาให้ดูนะครับประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูจุด mark นะครับอันนี้ mark เดิมนะครับจุดที่เป็นจุดเนี่ยนะครับ ไอ้ที่ผมแต้มสีนี่คือ mark ใหม่ที่จะต้องเดินนะครับให้ตรงกับ mark เนี่ยนะครับของเดิมนะครับนี่ พอเราบิดไปปุ๊บเนี่ยเบี้ยวมันจะไปเองอัตโนมัติเลยนะครับมันจะแก่ไป2ฟันเลยนะครับองศาแคมมันอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้มา นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสเต็ปติดง่ายนะครับ เป็นแคมหลบวาล์วนะครับ นี่ เดี๋ยวดูเดินรอบเดินเบานะครับ ควันนะครับนี่ควันขาวนะครับ มาจับผ้าเป็นไหม เอาผ้ามาจับไปดิ เห็นนะ ค่อยๆนะ กดอีก ระวังมือนะ อีก ไหวไหม <laughs> กดอีก พอ โอ้โหกำลัง <laughs> รอบต่ำนะครับคือกำลังรอบต่ำนะครับนี่ก็ถือว่าโอเคเลยระดับนี้นะครับ แหมเสียมากกดเอา นะครับ โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเสียงมันดังนะครับเร่งมากไม่ได้นะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ เฮ้ย ก็ปกติเวลาพี่หมุนเสร็จพี่ก็ต้องดันลงนี่ใช่ไหมปกติอยู่แล้วอ่ะอย่างนี้เนี่ยได้ยกเบาหมุนเบาหน่อย อ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวให้พี่เขาไปลอง test ดูเนาะเป็นยังไงก็โทรมาแล้วกันพี่
3 วันรู้เรื่อง
อย่า <laughs> เพิ่งอัดเด้อเดี๋ยวพังพี่เพราะลูกมันจะติด อ่ะนะครับก็โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ